สวัสดีครับ Bob Bob V A C วันนี้จะมา unbox รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Saucony อย่าง Endorphin Speed ถ้าพร้อมแล้วไป นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมีรองเท้ามา unbox นะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ ก็จะเป็น Endorphin Speed สาม นะครับ โอ้โห สีสวยมาก สีขาวดำ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Run New York นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ New York City Marathon นะครับ ก็จะมีรูปหัวใจอยู่ที่กล่องด้วย น่ารักมาก แล้วก็กล่องก็เป็นกล่องธรรมดานะครับ เราไม่ได้แตะรองเท้าวิ่งมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ารองเท้ารุ่นนี้จะสวยแค่ไหน อ่ะ เปิดมาก็จะเป็นกล่องปกติทั่วไปเลย โอ้โห นี่นะครับ สวยมากๆ สีขาวดำชอบ บ๊อบบี้ชอบมากนะ ก็อันนี้จะเป็นไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ อันนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่คุ้นกับรองเท้าวิ่ง คือจริงๆเนี่ยรองเท้าวิ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในรองเท้าประเภทที่เราแนะนำให้เอาไปใส่เดินเมืองนอก ถ้าเพื่อนๆไม่ได้หมายว่ามันอาจจะไม่ได้สวยหรือแต่งตัวไม่ได้เท่มาก แต่ว่าถ้าเราหาดีๆเนี่ยคือบอกเลยว่าไอ้รองเท้าวิ่งเนี่ยคือใส่สบายจริง คือใส่ไปเดินใส่ไปทำอะไร สมมติเราไปเที่ยวญี่ปุ่นนานๆ สัปดาห์สองสัปดาห์แล้วไม่ต้องเดินวันละ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน ทุกวันอย่างเงี้ย รองเท้าวิ่งคือแนะนำเลย อาจจะหล่อน้อยหน่อย อาจจะไม่ได้ hype เท่ารุ่นอื่น แต่ว่าสบายเท้าเท้าจะขอบคุณนะ ถ้าเท้าพูดได้ เท้าคุณพูดได้ จะขอบคุณบอกว่าอุ๊ยขอบคุณมากนะครับนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งนะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้เราแค่จะมา unbox เฉยๆนะครับ ตัวหน้าผ้าเนี่ยคืออย่างที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างบางก็จะเป็นผ้าตาข่ายแบบสมัยใหม่นะแล้วก็ตัวพื้นนะครับนี่ที่กดนุ่มๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะหันมาเล่นเป็นพื้นโฟมกันหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Power Foam พี บี นะครับก็ชื่อเทคโนโลยีอาจจะไม่ค่อยคุ้นสำหรับคนที่ไม่ได้ตามนะครับหรือคนที่ไม่ใช่สายวิ่งนะตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นหน้าผ้าที่เป็นโครงของมันจะไม่ได้เป็นแบบพวกผ้าที่มันถักทอแล้วมันกระชับเข้ากับรูปเท้านะแล้วก็ตัวลิ้นเนี่ยค่อนข้างบางแล้วก็จะมีรูปหัวใจน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ด้วยตัวรองเท้าเนี่ยคือเบามากนะครับเบาเบาแบบเบาเลยถือว่าเบากว่าปกติทั่วไปก็นี่ก็จะเป็นอีกข้อดีหนึ่งสำหรับการเอาไปใส่วิ่งหรือแม้แต่ว่าใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะ รู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมีตัว plate ไนลอนเพื่อเพิ่ม speed ในการวิ่งด้วยนะครับคือบางคนเนี่ย จะไม่ชอบรองเท้าที่ใส่พวก plate เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการบังคับฝืนให้ตัวเองเหมือนก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลานะมันก็เลยจะมีรองเท้าวิ่งเนี่ยหลายๆประเภทมากๆนะรองเท้าวิ่งสำหรับซ้อมรองเท้าวิ่งสำหรับหลังแข่งรองเท้าวิ่งสำหรับวิ่งเร็ววิ่งช้าวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเลือกรองเท้าวิ่งเนี่ย ควรจะต้องไปลองและควรจะต้องทำการบ้านมาก่อนเพราะว่ามันมีหลายประเภทมากคือไม่ใช่ว่าเราไปถามคนนู้นว่าเฮ้ยรองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรมันไม่มีนะครับคือถ้าเล่นรองเท้าเป็นหรือรู้เรื่องเกี่ยวกับรองเท้าเนี่ยจะไม่สามารถแนะนำได้คือเวลาคนมาถามตัวตัวพี่เนี่ยพี่ก็จะบอกว่า จะไปวิ่งที่ไหนจะไปวิ่งยังไงตัวคุณฟิตแค่ไหนนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ตายตัว อย่างรุ่นนี้ที่เราจะมา unbox แล้วก็หลังจากเนี้ยเอาไปใส่แล้วมารีวิวเพื่อนๆฟังเนี่ยคือเราก็จะบอกวิธีการใช้งานของเราว่าเราวิ่งบนลู่วิ่งนะวันละห้ากิโลสามกิโลอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วถึงจะมาบอกได้ว่าเฮ้ยรุ่นเนี้ยมันดีหรือไม่ดีหรือเราชอบหรือไม่ชอบยังไงแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือเท่าที่เห็นเนี่ยคือชอบแล้วนะครับเพราะว่ารายละเอียด detail มันดีมากเลยคืออย่างที่บอกคือหนึ่งคือเบาสองเป็นสีขาวรองเท้าวิ่งเป็นสีขาวล้วนเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยเอาจริงหายากนะครับไม่ค่อยเห็นแล้วก็คิดว่าน่าจะสบายแน่ๆเพราะเราเคยมีรองเท้า Saucony รุ่นหนึ่งแล้วแม่งสบายมากนะครับเป็นเอนดอร์ฟินมั้งอันนั้นสบายมากๆนะอันนี้เท่าที่จับโฟมดูก็ สบายนะอุ้ยมีตัว เขาเรียกอะไรนะหัวใจที่ sock liner แล้วก็พื้นนอกนะครับก็จะเป็นมีตัว rubber อยู่เพื่อเพื่อการยึดเกาะนะก็จะจะจะเห็นเลยว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีแค่โฟมนะครับทั้ง outsole แล้วก็ midsole ตัว outsole เนี่ยหรือพื้นนอกเนี่ยจะมีแค่แถบตัวสีดำเนี่ยที่เป็นเหมือนตัวยางนะครับที่เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวคือจะเห็นได้เลยนี่คือเหตุผลที่ทำให้รองเท้ารุ่นนี้เบาด้วยนะเดี๋ยวจะมาลองไซส์ดูให้เพื่อนๆรู้ นะครับ โอเคคิดว่าห้ามใส่ถุงเท้าหนาอันนี้ใส่ เก้าจุดห้า ได้นะครับสำหรับถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่เป็นรองเท้าวิ่งเนี่ย ให้ใส่ตรงไซส์ได้เลยรู้สึกว่าพอดีนะครับณตอนเช้าณตอนนี้แต่ว่าถ้าใส่แบบปกติของเราเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ครึ่งไซส์ถ้าปกติเราเป็นคนใส่รองเท้าหนาแต่ถ้าใส่รองเท้าบางนะสำหรับวิ่งเลยเนี่ยคิดว่าใส่ตรงไซส์ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับไปใส่รองเท้าคู่นี้ทั้งทั้งการใช้ชีวิตประจำวันทั้งการ วิ่งออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะครับทั้งอาจจะเป็นไอ้หนึ่งเดือนสองเดือนนะครับสามเดือนครึ่งปีแล้วจะมาอัปเดตกันว่าเฮ้ยคู่นี้เราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวอะไรนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งกันให้ด้วยวันนี้บ๊อบบี้ขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย